ตอนนี้มาหากบในคลองเหมือนเดิมครับฝนตกหนักนะ สี่ห้าทุ่มแล้วตอนนี้น่าจะเกือบเกือบห้าทุ่มแล้วไป เดี๋ยวไปหากบกันฝนก็แค่ครับ กบกบก็ต้องหา น่าจะได้นะเพราะว่ามันตกหนักครับน่าจะมีงูมีหนูลงไปมั่งอะ งูก็น่าจะเจอนะครับ
นี่ไง
เจอแก้ว
เจอก่อนเลยเนี่ย
ไหน
นะ
อะไรอะ
นะ
โอ้ไอ้ขาบ ขาบ แต่สัตว์มีพิษเยอะ กะว่าเจองูก่อนเจอตะขาบก่อนเลย เฮ้ยเต่านะเจง
หึ
เต่า
ไหน
เต่า
ไหน
เนี่ย
เออ
เอาขึ้นปะ
เออปล่อย
ฮะ
เฮ้ยมาจากไหนวะ
เฮ้ยเขามาเขาก็เจอนะ เมื่อก่อนเนี่ย เต่าอะ จับเต่าก่อนเนาะ
อืม
ใส่ตะแกรงไว้ก่อนเนาะ
เอาไปปล่อย
เอาปล่อย ถือนี้มีเลขป่ะ ไม่มีเลขนะครับ จับไปก่อน เดี๋ยวให้ปล่อยนะครับ
เริ่มเจออะไรแปลกๆขึ้นเรื่อยแล้ว
นี่หน่อยเราเจอตะเข้
เอาละ เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เราเริ่มมีสัตว์เด็ดเลยครับเจอเต่าเจองูเจอตะขาบเจอแม่งหมดเลย เจออันนี้อึ่งโกกไม่เก่ง
หืม
อึ่งโกกอึ่งโกก ที่อะไรลงไป อันนี้อึ่งโกก
เออจับดิ
เดี๋ยวจับไปดูว่าว่าอึ่งโกกอึ่งยางเป็นไงนะครับเผื่อคนยังไม่เห็นนะอันนี้อึ่งโกกแผงนะครับโลสี่ห้าร้อยนะ ยาง นี่นะครับอันนี้อึ่งโกก ไอ้นี่อึ่งยาง นี่อึ่งโกกก็เป็นอย่างนี้ ลักษณะถ้าอึ่งยางจะเป็นยางๆครับเป็นเมือก จะจับเป็นเมือกเป็นยางอะ ดูดูป่ะ อึ่งโกกครับดูปากเขา ปากเขาน่ารักนะมิมๆคนละอย่างนะครับ อยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจับทุบแล้วก่อนเลย ไม่ใช่ใช่นี่ อึ่งโกกครับฝั่งนี้อันนี้อึ่งยาง อันนี้ขอเก็บไปนะครับอาจจะไม่ได้กินครับอาจจะเก็บไปเลี้ยงมันน่ารักดีผมชอบมากเลยอึ่งโกกเชื่องเลยนะครับอึ่งโกกไม่ค่อยโดด แต่ถ้าอยู่ในน้ำครับจับเขาไม่ได้ง่ายๆนะอึ่งโกก อ่ะยางไปเก็บโกกมาแล้วกัน จะข้างไหนวะ
นี่
น่ะเสียงร้องเลยโอกอาโอกอาอึ่งโกกอะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องมาชมครับ แต่เราไปปุ๊บถ้ามีน้ำนะมันจะมุดน้ำหนีเลยอึ่งโกกไวมาก ไป แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะมาจับมาปล่อยน้ำตรงนู้นจับกบ ไม่มีอะไรแล้วเอาง่ายๆมีคนท่องอยู่ เดี๋ยวเราดูในไร่นี้ แต่ก็ปล่อยน้ำตรงนู้นถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเข้าป่ายูคาครับ เอ้ยเข้าป่าสะเดา ป่าสะเดากัน ไม่มีนะ
คกหรือเปล่า
เหมือนกบว่ะ โอ้ยกบกบเอง
ใหญ่ปะ
เข้าท่อว่ะ
เข้ายัง
เออเข้าท่อ เฮ้ยเก่ง
ฮะ
เดี๋ยวหนูก่อน เอาหนูก่อน เอาชิบหายเข้าท่อไปแล้วหนูก็ โอ้โหไอ้บ้านไหลไปนู่นแล้วนะ
ออกปะ
กบอยู่นี่ หนูอยู่นู่น แล้วไอ้ตะโมงหนูออกยัง
ดูดิหนูออกไปยัง
ยัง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  หนูก่อนดีกว่า หาแล้วเยอะ ดูมันไม่เยอะหนู ไอ้อย่างมาได้อะ เดี๋ยวมันจะเข้ารูนู่นเลย ดูดูที่เหวี่ยงเนี่ย ฝันหมา เอาตะโมง มาให้มานี่ไง โอเคเดี๋ยวเรายังพูดมากันแหละ มันไปไหนไม่ได้แล้วมั้ง เข้ารูได้ไหม
เข้าได้ ตัวใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หนูพุก ประมาณรุ่นรุ่นที่เราได้กันแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเอากบก่อนเดี๋ยวร้อนนะเก่ง
กบกันได้
เอากบก่อนเนาะ โอ้หนูฝั่งนู้นเฝ้าเด้อ ผมกบไปท่อก่อน มันจะเอาไปแถวนี้แล้ววะ มันเห็นไฟเองมามันสวนมา ไปไหนวะ
ไม่มีออกมา
ไปแล้วไปแล้ววะ ไปฝั่งนู้นแล้ว
หืม
ไปฝั่งนู้นแล้ว
ฝั่งนู้น
สวนไปแล้ว สวนไปวะ เป็นลงน้ำลึกวะ เป็นลงน้ำลึกมันตกอ่ะ เดี๋ยวดูดู
ฝั่งไหน
เดี๋ยวมันก็ไปฝั่งเองนู่นแหละ เองก็จะไปส่องด้วยให้มันออกไปเลย
อ่า อ่า
มันออกไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
มันออกมาเนี่ยแล้ว
ไปเด้อ
เออ
เปิดนี่ดูอีกมั้ง
อยู่ไหน นี่ไงนี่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 
นี่นี่ไง แล้วเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด
ปล่อยมันนะก็ต้องตรงนู้นอ๊อฟนี่ อืม แต่ตรงนี้ที่ต้องเห็นตรงนู้นอ่ะมันหนีน้ำมา
อืม
กว่าจะได้ครับ สามชนิดเลยตอนเนี้ย กบบ้างหนูบ้างไอ้กบอึ่ง
เต่า
เต่า เดี๋ยวไปดูหนูตวง ที่หายถ้ามันเข้าวันนี้ออกฝั่งนี้หักตายแล้วนะเก่ง
ต้องไล่ไปนู่นอ่ะ
อ้าวหายไปแล้วว่ะ หายไปแล้วว่ะ อดเลย เฮ้ย นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หืม ใช่เลย
เออนี่มันจะปีนไม้ขึ้นไป นี่นี่
มันตันปะ
มันตันตัน เอาไปมันตันวะนะเก่ง ยังไปนู่นเลยอ่ะ
เสียงมันร้องกันนะ
เออ เออ
เฮ้ย เสียงอะไรวะออกมาแล้วทิศออกมาแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไปนู้นไปทอนู้นไปทอนู้นไปตรงนู้นแหละ
ตรงไหน
มีอีกตัวหนึ่งวะ
เออมีตัวมั้งวะ เฮ้ยมีอีกว่ะ
ฮะ
มีอีก
ไอ้นู้นไปนู้นแล้ว
อันนี้ไปงี้นะ
อืม
มีป่าวะเนี่ย
ไปงี้
เออนี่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 ทิศ
ไหนไหน
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ไหน
เนี่ยที่ไฟผมเนี่ยดูไฟผมนี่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 
เออนี่นี่นี่ นี่แหละ ก็ขับรถไปพักใหญ่เนาะ กลับไปแล้วอย่าส่องนะส่องอย่าส่องเด้อ อย่าส่องนะ ไหน ข้ามไปเลยก่อนข้ามไปเลย ข้ามยัง ข้ามไปไหนแล้ว นู่น
โอ้ยที่ไหน นู่นนู่นนู่นดักหน้าเลย
เรียบร้อยครับ ได้หนึ่งตัวครับหนู จะดูในท่ออีกหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยครับได้ครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเราดูในท่อครับเหลืออีกตัวหนึ่งโคตรเหนื่อยเลยได้สี่ชนิดแล้วตอนนี้อะไรบ้าง กบ
กบ
เต่าอึ่งหนู ไปครับ ตัวนี้ตัววะนะ
ลงเลย
อยู่อ่ะ
เอาไงล่ะ
นานแหละมั้ง
ท่อเข้าในสระมั้ง ยังเห็นอยู่ปะ เรียบร้อยตายแล้ว
กระเป๋าฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ออกมาแล้วออกมาแล้วทิศ ออกมาแล้วไปนี่แล้ว นู่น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  วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เป็นไง
อยู่ในป่านี่แหละ
นี่นี่นี่ ว้าวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวที่สองครับหนู เดี๋ยวไปดูนะครับเผื่อมันจะมีอีก โอ้ยเจ็บหมดเลยคุ้มเข่าล้ม ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวอ้วนเลยครับ ไปไปดูจวงเหมือนมันยังมีอีก ตัวแรกเสียบเสียบเขาไม่ได้เอ๊ะทำไมดึงดึงไม่ออกสวนออกมา
อืม ถึงว่าจับไม้เหรอ
ลมลมอยู่ไหนก็กันลืมไม่ได้ลม
เออร่มเหนือ รถ
หมด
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 นี่แถบนู้นนะ
ฮะ
นู่นนะ
เนี่ย
อ่า
ตัน
อ๋อ
กินแค่หน่อยเดียวฉันปิดไว้ ไปดูที่ฝ่าตอนที่เราวิ่งครับมันมีตัวสวน ไป ตอนนี้ สรุปแต้มก่อนกันก่อนครับ หนูสอง กบหนึ่งเต่าหนึ่ง แล้วก็อึ่งหนึ่งครับ ได้กินหนูครับจะเป่าไว้ปล่อยครับอึ่งอะไรไว้ปล่อยกบเดี๋ยวไปผสมครับที่ได้ไปสามตัวที่แล้ว โคตรมาเลยครับวันนี้เหนื่อยมากเก็บหัวเข่าเลยครับไปก่อนครับบ๊ายบายสนุกมาก